กระจายทั่ว ประเทศญี่ปุ่นก็ได้รับความนิยมมากที่สำคัญคือ การออกแบบนวัตกรรมในการบริโภค มีจุก สำหรับที่จะเสียบเข้าไป ทดสอบแล้วเนี่ย หอมหวานจริงๆ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะทูตเกษตรนะครับ ก็มาคอยดูแลเพื่อที่จะ ได้ข้อมูลจากการค้าในญี่ปุ่นแล้วก็ส่งไปถึงต้นทางที่กระทรวงเกษตรรับผิดชอบ ภายใต้ นโยบายเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน Product ที่ เราสามารถเจาะตลาดเข้ามา แล้วก็ได้รับความนิยมอย่างมากทีเดียวนะครับ ทาง ดีเคเล่าให้ฟังนิดหนึ่งว่า ได้มีการนำเข้ามาแล้วก็ทำตลาดอย่างไรบ้าง
ครับคือมะพร้าวตรงนี้ฮะ ปัญหาที่ญี่ปุ่นคือเขาไม่สามารถจะเจาะรูได้ใช่ไหมฮะแต่ว่ามีพบว่าตรงนี้มันสามารถช่วยแก้ปัญหาได้นะฮะเราก็เลยวางแผนนำเข้ามา ตอนนี้เรานำส่งห้างญี่ปุ่นนะฮะถ้าเป็นเอเชียหรือดงกี้ ดงกี้ทุกสาขาเลยก็ได้รับความตอบรับดีมาก ซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็มีแผนนำเข้าอีกนะครับ ครับ